สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปิดม่านการประกวดไปอย่างสวยงามและน่าประทับใจค่ะสำหรับ Missus Tourism สองพันยี่สิบสอง ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในปีนี้ โดยสาวลูกครึ่งตัวแทนสายสะพาย PHILPPINE และ Japan คว้ามงกุฎ Missus Tourism The Queen Mother สองพันยี่สิบสอง มาครอบครองได้อย่างตามความคาดหมายค่ะโดยในค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากนางงามตัวแม่สายสะพายไทยแลนด์ ทั้งนิ้งโสพิดา อแมนดาชาลิสา แอน แอนชิลี และพรฟ้าปุณิกา มารับหน้าที่เป็นกรรมการเข้าร่วมตัดสินการประกวด โดยสาวงามตัวแทนสายสะพายทุกประเทศ ก็ได้งัดไม้เด็ดมาสู้กันอย่างสุดความสามารถ โดยท่านใดพลาดการรับชมบรรยากาศการไลฟ์สดการประกวด สามารถรับชมได้ทาง YouTube Missus Tourism สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะคะ การประกวดค่อนข้างยาวนาน ผ่านกิจกรรมเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกท่านก็ enjoy กับการอยู่ในประเทศไทย สิบ วันมากๆนะคะ เราผ่านกิจกรรมมากมายหลายอย่าง เอ่อ มีความเหนื่อย มีความกดดัน มี มีหลายๆอารมณ์เลย แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วัน Grand Final แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราใช้ทีมใหญ่มากนะคะ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงนางงามที่ดูแลนางงามตั้งแต่เช้าตรู่ยันดึกทุกวันนะคะ ทีมงาน production ทีมข่าว ทีม พี อาร์ Marketing นะคะ น้องๆเพจนางงามที่มาช่วยกันนะคะ โปรโมทเวที Missus ของเราครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ Missus Tourism สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นที่รู้จักของแฟนๆนางงามมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ เป็นเพราะว่าความตั้งใจของพี่เปิ้ลเองที่ว่าเราทราบเพราะว่าเราไปประกวด Missus มาก่อน เราจะทราบเลยว่าคนไทยเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักว่าเวที Missus เนี่ยเขาทำประกวดเพื่ออะไรนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าต้อง create หรือว่าทำกิจกรรมให้น่าสนใจนะคะ เพื่อให้แฟนๆนางงามได้มาติดตามนะคะ เวที Missus ซึ่งเราเนี่ยเวที Missus เนี่ยส่วนใหญ่คือเราไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงามเพียงอย่างเดียว อย่างเงี้ยเราเน้นเรื่องการออกมาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงในสังคมของเรานะคะ ผู้หญิงทั่วโลกที่กำลังมองอยู่นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้เขาออกมาทำอะไรดีๆ แล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ ต้องต้องบอกว่าตอนนี้คือไม่ได้เป็นกระแสในเมืองไทย ในเมืองไทยเนี่ยมีน้องๆเพจนางงามช่วยกันนะคะ ช่วยกันดันเต็มที่เลยทำอะไรสนุกสนานมากมายให้ให้แฟนๆมาติดตาม แต่ทีเนี้ยตอนนี้เวที Missus Tourism ของเราอ่ะต้องบอกว่าดังไปทั่วโลก หลังจากรอบ National Costume เช้าวันถัดมาได้รับสายจากเม็กซิโก การท่องเที่ยวเม็กซิโกโทรมาเลยว่า ใครเป็นคนจัดงานครั้งนี้ จะเชิญไปเม็กซิโก เพราะว่าอยากให้ไปจัด กิจกรรมแบบเนี้ย pageant แบบเนี้ย production แบบเนี้ยให้เขาเพื่อที่จะดึงให้การท่องเที่ยวของเขาอ่ะน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็ที่อินเดียตอนนี้คนตามเราแบบหลายล้านคนมาก ผู้เข้าประกวดทุกคนแบบว่า โชว์ให้พี่เปิ้ลดูอ่ะ ไอ จี เขามีคนตามแสนคนแล้วอย่างเงี้ยจากแบบว่าหลักหมื่นอะไรเงี้ย during แบบสิบวันอย่างเงี้ยค่ะเขามีชื่อเสียงขึ้นเยอะมาก แล้วอินเดียมันกว้างมากใช่ไหมคะพี่มีทั้งอินเดียมาจาก East มาจาก South มาจาก North เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้กระจายในประเทศอินเดียได้เยอะมาก PHILPPINE ไม่ต้องพูดถึงเนาะเขาเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วนะคะ feedback จาก PHILPPINE เนี่ยคือเกี่ยวกับ production เราคือแบบเขาแบบ Amazing มากแล้วทุกคนก็ใจจดใจจ่อที่จะเห็นรอบ final วันนี้ค่ะ <laughs> ดีใจมากค่ะ ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจเล็กๆของเราตอนแรก คือพี่เปิ้ลเคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งหนึ่งว่าเราอะเชื่อมั่นว่า คนไทยทุกคนน่ะถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อยากจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติ ทีนี้ตอนนั้นคือเราตัวเล็กๆยังไม่มีใครรู้จักเลยเนาะ ก็แบบว่ามีโอกาสครั้งนี้ก็ดีใจ ปีหน้าจัด Missus Tourism Thailand แน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้feedback ดีมาก มีคนเท็กซ์ข้อความส่วนตัวใน inbox เยอะมากว่าขอสมัครประกวดปีหน้า เพราะว่าอยากร่วมอยากร่วมงานด้วย เพราะว่าเขาเห็น production เราเห็นกิจกรรมเราเห็นทุกอย่าง ก็มีคือคือยังไม่บอกว่าอะไรแต่ว่า คือเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีเลยในในสังคมของเรา สามารถออกมาเป็นแบบอย่าง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงไทยได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเออแอบบอกนิดเดียวก่อน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบบอก November พี่เปิ้ลจะมีแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเวที Missus อีกเวทีหนึ่ง เพราะว่าเราได้รับการติดต่อจากทางอินเดีย เขาจะมาร่วมทุนการประกวด Missus ครั้งนี้ แล้วก็จริงๆเป็นเวทีเขา แต่เขาอ่ะ จะจัดที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่กับเรา ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นผลพลอยได้จากการที่เราทำ Missus Tourism ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะมีแบบเขามี investor มาเลย มีชื่อเวทีทำมงกุฎมาสวยงามเลย แล้วก็เขาจะให้เราแถลงข่าวร่วมกับเขาคือเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เราก็จะใช้ที่มณเฑียรเหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะ อินเดียกับไทย ใช่ค่ะ ใช่ ใหญ่ค่ะ อยู่ที่นี่ด้วยสองท่าน เดี๋ยวบินมาจากเบลเยียมเพื่อมาดูรอบ final เลยด้วย หลังจากที่ได้ดูไลฟ์เราไป สองสาม หนค่ะ ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเลย แล้วก็เพื่อมาดู final ของเราเลยค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกๆตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งพิเศษนะคะ รางวัลพิเศษ หรือว่าเป็น title ใหญ่ทั้ง หก title นะคะ เพราะว่านางงามทั้ง ยี่สิบสอง ท่านเนี่ยได้ผ่านการทดสอบ สิบ วันมาแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของเอ่อความมีวินัย ความอดทนนะคะ การต้องอยู่ร่วมกันในสังคมผู้หญิง แล้วก็ต่างชาติต่างวัฒนธรรมด้วยต่างภาษาด้วยนะคะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มันเป็นอะไรที่แบบต้องใช้ต้องคือเหมือนท้าทายตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอ่อแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทุกๆตำแหน่งเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทุกคนสมควรได้รับตำแหน่ง ขอให้ติดตามโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเหมือนเดิมนะคะ Missus Tourism สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าปีหน้าเราอาจจะมีเพจเพิ่มขึ้นก็คือ Missus Tourism Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ